ได้ข่าวว่าตัวผู้อ่ะมันชอบหนี แต่ตัวพี่อ่ะ มันชอบหี
บอกแม่ว่ามึงไปทำโครงการแล้วมึงโกนหมอยทำไม
เรื่องคนที่เขารักเรา มันยากตรงไหนวะ
ยากดิเหี้ยกูไม่รู้ไงว่าใครรักกู
แม่หนูมีคำถามจะถามแม่
ว่า
ทำไมผู้หญิงถึงชอบปิดตา
เมื่อกี้หีมันเจ็บไง
ไม่ใช่
ก็นิสัยส่วนตัวนะครับ ผมจะเป็นคนที่ เงียบๆนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้จักใคร ถ้าเกิด สนิทกับคนนั้นก็จะพูดมากครับ พูดมากแบบพูดมากเลย พูดมาก พูดไม่หยุดเลยเฮียจิ้งจก
ไอ้ลูกเขย ใครให้มานั่งตักลูกสาวกูเนี่ย ใครอนุญาตลุกขึ้นมา
แม่
ใครอนุญาต
ครับ
รู้สมั่งนะ
แม่ยาย
เป็นแค่ลูกเขย
ไม่ใช่แม่ยาย ป้าปอมเฮ้ยป้าปอมป้าตู่เอ้ย ป้าเป้าเออ
ได้ข่าวว่าเธอเลี้ยงแมวอ่ะตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้เหรอ ได้ข่าวว่าตัวผู้อ่ะมันชอบหนี แต่ตัวพี่อ่ะ มันชอบหี
กินเบียร์แบบชิวๆ
เหลือแต่มึงสิหักเนาะบักสันดาน
โอ้ยรู้สึกเหมือนเป็นคนแก่เลยว่ะช่วงนี้นั่งกระดังแกร็บอ่ะแล้วเวลาลุกอะดังฟู้ดแพนด้าเฮ้ย
อาบน้ำไปแล้วพ่อเลยแต่ได้อาบน้ำไปแล้วเกินกว่าอาบน้ำไปแล้ว
อาบน้ำไปแล้วเหรอ
อาบน้ำไปแล้ว3 วันอยู่ได้ยังไง
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
ทำยังไงได้ดิ กินกันหมดแล้ว ด้านนู้นมันเป็นประตูไปถามหน่อย
เหี้ย
ฉันไหน ฉันโสด
อุ้ยรีบวิรีบวิ รีบวิ
ไปไหนแต่เช้า
หาเมียใหม่
ขอกินหน่อย กูกินเกี๊ยวได้ปะ
เลย
กินเลยเหรอ กินได้ใช่ไหม
ได้
วันพุธปล่อยป่า เสาร์อาทิตย์ปล่อยกูแดง
ขอบคุณครับผมเท่าไหร่ครับพี่ น้องเคยมาเท่าไหร่อ่ะ เคยมาสองคน เคยมากับแฟน ตอนนี้เลิกกันไปแล้ว จบไม่สวยด้วย พี่ย้ำผมทำไมอ่ะ พี่เอาอะไร พี่จะจี้ผมทำไม
จริงเหรอ แล้วกลับกี่โมงเนี่ย ทำแบบเสร็จยัง เหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยเดี๋ยวนวดให้
กูเหนื่อย กูเหนื่อย มากูมาเน่ มาเน่
เจอทรงกูแล้วจะร้องไอ้สัตว์รู้มากูทรงอะไรอ่ะ กูทรงสืบ
ทรงดี โดนกูรวบทีนี่กรี๊ดเป็นสาวเลยนะ
คันตรงไหน
นี่ข้างซ้าย
ตรงตุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
โฟน โฟน อีโฟน อีโฟน มึงสองคนนี้มันเลิกกันแล้วเหรอวะ ใคร
ทุกครั้งที่ผมท้อ ผมจะมองหน้าเมียเสมอ ถ้ากูทนนี้ได้ อย่างอื่นกูก็ต้องทนได้สิวะ
กำลังฟังเข้ามาหลักไหล ตรวจสอบแล้วผ่าน
คนรู้ป่าวว่าคำว่ารักมันน่ากลัว
ทำไมอ่ะ
สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวเข้ม ได้ที่สถานีนี้ Next station สุขุมวิท Passengers can connect to the dark green line.
หุยไม่มีใครด้วยอ่ะ
ไม่มีใครด้วยครับ
ผู้บ่าว มีเวลา
จะทำอะไรอ่ะ
ก็จะปิดไฟนอน
โอ้ยถ้าจะนอนเธอไม่ยกกระจกมาหรอกนุ้ย งึดไหลาย
เนี่ยมาหาหนูท่านเลย
ควัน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  ควันหายควายหัน
So we carved some pumpkins today. <laughs> And then, ooh.
You think that's so funny?
He looks depressed.
เบื่อเซ็ง พี่จะเลิกเป็นช่างเจาะหูแล้ว พอปิดกิจการพี่บอกเลย
เจาะหำมาหน่อยครับ
ฮะ
เจาะหำมาหน่อยครับ
อ๋อนั่งเลยค่ะ เจาะหำหมด
ปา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 เรดัง องปะตะมองยำบอกละห้องให้นังมีชา
เต็งเขาอยากได้ตัวนี้
จะมาถ่ายไม่ชอบ
เต็ง
จะมาถ่ายไม่ชอบ
เต็งหา
อะไรอ่ะ รำคาญอีดอก
พอเดินเข้าไปแค่ เอ้า เย็ดแม่ไม่ใช่
So we carved some pumpkins today. <laughs> And then, ooh.
You think that's so funny?
He looks depressed.